สวัสดีครับพบกับหมอหมีนะครับ ในช่วงหมอหมีหนีเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำร้านกาแฟนะครับ บนเทือกเขาภูพานบรรยากาศร้านเล็กๆนะครับ สำหรับร้านกาแฟร้านเล็กๆนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านลาดกระเชอนะครับ ริมอ่างเก็บน้ำลาดกระเชอนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ดูชื่อครับก็คือร้าน ลาดกระเชอคาเฟ่นะครับ มาดูครับมันมีเสน่ห์ยังไง ครับจากสนามบินสกลนครเพื่อขึ้นไปยังภูพานนะครับ สวนบัวภูพานนะครับ ก็ประมาณสัก 20 กว่าโลนิดๆทางขึ้นเขาภูพานก็ยัง เป็นป่าไม้ร่มรื่นนะครับ ขึ้นมาประมาณสัก 2 กิโลนะครับ ก็จะถึง ตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับ
ประมาณนี้
นี่นะครับคือ ตำหนักภูพาน ราชนิเวศนะครับ จุดไฮไลท์หรือจุดแลนด์มาร์คของถนนเส้นนี้นะครับ ก็คือ
ปิ้งงู
โค้งปิ้งงูนะครับ โค้งปิ้งงูนะครับ ที่มาของคำว่าปิ้งงูนะครับ คนอีสานเวลา กินงูนะครับ ปิ้งงูก็เอางูนี่มาเสียบไม้ปิ้งนะครับคดไปคดมานะครับ ที่มาของปิ้งงูนะครับ
เริ่มแล้วปิ้ง
นะครับมันจะโค้งไปโค้งมา สมัยตะกี้เดินลัดเอา
ลัดเอา
นี่นะครับ เราต้องโค้งไปตรงโน้นนะครับ ก็ผ่านโค้งปิ้งงูมาประมาณสัก 5 กิโลนะครับ เราก็จะถึง สวนที่เราจะไปนะครับ ร้านกาแฟที่ว่าสุดยอดและอร่อยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ก่อนถึงร้านนะครับ ให้สังเกตนะครับ ขับช้าๆระวังหมีนะครับ ก็แสดงว่า จะถึงแล้วนะครับ ครับ นี่คือทางเข้าร้านกาแฟนะครับ ครับนี่ก็คือร้านกาแฟที่ผมพูดถึงนะครับ หนึ่งเดียวบนภูพานริมอ่างน้ำลาดกระเชอนะครับ ลาดกระเชอคาเฟ่นะครับ นี่ก็คือ สมัยเมื่อพัฒนาสวนใหม่ๆนะครับ เป็นภาพสมัยดั้งเดิมเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ
ถ้าเราเมื่อก็คงบ่แล้ว ไปห้องที่
นี่ก็ลองเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับเอสเปรสโซ่ร้อน นี่ก็เป็นของสะสมนะครับ เทปคาสเซ็ต ส่วนนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับสำหรับนั่งชิมกาแฟและชมวิวอ่างเก็บน้ำลาดกระเฌอนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ด้านหน้าร้านบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือจุด สะสมของเก่านะครับ เจ้าของร้านชอบนะครับ กระโหลงแขนคอควายนะครับ ปัจจุบันนี้หาดูไม่ค่อยได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ด้านหน้าร้านนะครับ ใต้ต้นไม้ต้นหว้านะครับ ต้นหว้าใหญ่ครับ ครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube หมอหมีนะครับ ในช่วงหมอหมีหนีเที่ยว ขอบคุณครับ